ดีครับ
ครับ
อันนี้ชากระจายมีเรื่องเล่าให้ฟัง
มากันอีกแล้ว
มีเขยฝรั่ง
เฮ้ยฝรั่งเลย
เออเขยฝรั่ง
จัดมาหนึ่งซิงเกิลเลย
<laughs> ก็จะมีฝรั่งคนนึงมันมาเที่ยว มาเที่ยวที่ประเทศไทยนี่แหละ เที่ยวแล้วก็
อ่า อ่า
มัน ไปอยู่แถว เออไปเที่ยวแถว บ้านนอกไง
อ๋อ
เออแถวบ้านนอก เนี่ยมันก็ไปเจอ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งมันมีลูกสาว
อืม
เออมีลูกสาวแล้วมันก็ชอบ ชอบแล้วมันก็มาสู่ขอเอา
อืม
สู่ขอก็ไอ เอาผู้หญิงคนนั้นนะ
อ่า
เออสู่ขอแล้วทีนี้ ก็แต่งงาน มันก็มาแต่งงานแต่งเอา พอถึงวันแต่งงานปุ๊บ ก็ส่งตัวเข้าหอใช่ล่ะ
อืม
เออ เข้าหอเสร็จมันก็ มันยังไม่ค่ำไงยังไม่มืดไง
อ่ายังไม่มืด
เออมันก็ออกมามันก็นั่งมานั่งคุยกับพ่อตามันอยู่ไอ้ฝรั่งอะนะ
อ่าออกมานั่งคุย
เออนั่งคุยกับพ่อตาอยู่ไอ้เจ้าสาวมันก็เหนื่อยไงจัดงานแต่งงาน มันเหนื่อยก็เข้าไปนอนก่อน ช่วงช่วงก่อนจะค่ำมันก็เข้าไปนอนก่อน พอทีเนี้ย ตกค่ำมา ไอ้คุยกับพ่อตามันก็พ่อตาก็บอกไอ้ลูกเขยนะว่าอยากอยากได้อุ้มหลาน อยากอุ้มหลานเร็วๆเออ
อ๋ออยากอุ้มหลานเลย
เข้าไปนี่ก็ ปั๊มหลานให้พ่อเลยนะเนี่ยพอคุยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเป็นฝรั่งเออมันก็
อ๋อ
ทีเนี้ย พอคุยไปคุยมาเสร็จไอ้ไอ้ฝรั่งมันก็เข้าไปนอน ก็ว่าพ่อตาอยากได้ได้ลูกเขยไอ้อยากได้หลานไง
อ่าอ่า
เออก็เข้าไปนอนมันเข้าไปในห้อง ทีนี้มันก็เห็นมุ้งฝรั่งไม่เคยเห็นมุ้งไง
เอาไม่เคยนอนมุ้ง
เออไม่เคยนอนมุ้งมันไปเห็นมันก็ตะโกนร้อง
อ่า
โอ้ย ทำไมเข้ายากจังจะเข้ายังไงเนี่ยบอกเข้าไม่ได้เลยบอก <laughs> ไม่เคยเห็นมุ้งไงบอกเข้าไม่ได้เลยเนี่ย พอตามได้ยินไงก็เลยตะโกนบอก เอ้ยไอ้ไอ้จอนนี่มันชื่อจอนนี่ไอ้จอนนี่ ถ้าถ้าเข้าไม่ได้อย่าฝืนเดี๋ยวเจ็บ <laughs> เอาน้ำลายทาหัวก่อน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเจ็บ
ให้ใช้น้ำลายทาหัวเลย
น้ำลายทาหัว
โอ้โห
ไอ้จอนนี่ก็ เอาน้ำลายใส่มือทาหัว
<laughs>
ลูบหัวใหญ่เลยจอนนี่ บอก จะเข้ามุ้งไงเข้าไม่ได้
อ่าอ่า
จอนนี่บอกโอ้ย เอาน้ำลายทาแล้วก็ยังไม่เข้าไม่ได้อีกแบบนี้
พ่อนึกว่าปั๊มหลาน
ไอ้พ่อก็บอก ถ้าน้ำลายทาเสร็จเข้าไม่ได้วัสลีน
โอ้โห
วัสลีนทา เขา เช้ามาหัวหัวตั้งเลย จอนนี่เข้ามุ้งไม่ได้ บอกบอกน้ำลายทาหัว
อือหือ
โอเค
แจ๋ว
สวัสดีครับ
ครับ